ตอนนั้นแบบประสาทกินมากนะเนาะบอกวันนี้บ่ายพรุ่งนี้ปิดแล้วทุกคนไม่ผลิตนึกออกไหมทุกทุกวิกฤตทุกๆปัญหาเราจะมีพัฒนาการพี่จะเป็นสไตล์ว่าโอเคเราหาสิ่งใหม่เราสนุกถึงมันจะขายไม่ได้แล้วก็ชอบตัวใหม่ๆแล้วก็ตื่นเต้นเวลาอ้าไอ้ตัวนี้จะเป็นยังไงส่งออกไปตลาดแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ย เราทำดาวเรืองตั้งแต่สามสิบอะตั้งแต่ราคาประมาณสิบแปด ยี่สิบแล้วมันก็ค่อยๆลงไงแล้วก็ลงมาสิบห้าแล้วก็ลงมาสิบสองพอลงมาสิบสองพี่เลิกแล้วเราก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนพืชพีทูเนียเฉยๆก่อนพีทูเนียแกรนดิฟอร่าก่อนทำเฉพาะหน้าหนาวปุ๊บพออากาศร้อนปุ๊บเลิกแล้วอีกตั้งนานกว่าเขาจะ breeding พีทูเนียเวฟมาถึงจะปลูกหน้าร้อนเมืองไทยกับหน้าฝนเมืองไทยได้ คนทำต้นไม้มันก็มีหลายประเภทเนาะพี่จะเป็นสไตล์ว่าโอเคเราหาสิ่งใหม่แต่คุณก็เสี่ยงนะคุณเอาเข้ามาร้อยตัวเนี่ยมัน work ห้าตัวจริงๆไอ้พวกผู้นำเนี่ยคุณก็เสี่ยงไอ้เก้าสิบห้าตัวที่คุณต้องเลี้ยงไปทั้งปีแล้วดูแนวโน้มว่าอะไรออกสู่ตลาดแล้วเกิดระดับมันแค่นั้นนะระดับมัน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วสนุกถึงมันจะขายไม่ได้แล้วก็ชอบตัวใหม่ๆแล้วก็ตื่นเต้นเวลาอ้าไอ้ตัวนี้จะเป็นยังไงส่งออกไปตลาดแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ย ดอกไม้ปกติมันกรี๊ดง่ายอยู่แล้วเห็นแวบแรกเนี่ยปุ๊บสาววิ่งมาถ่ายรูปหมดแหละเอาอย่างง่ายๆเทรนร้านกาแฟขนไอ้นี่กันไปจัดเต็มปึ้มมันถ่ายรูปแล้วมันออกมาดูดีอะถ่ายรูปขึ้นประดับกับอะไรก็ขึ้นมันดูแพง เอาง่ายๆนะเนี่ยถ้าเราอีเดินระบบน้ำหยดอะซึ่งตอนนี้ง่ายมากเลยสบายตั้ง timer ตัวหนึ่งอยู่ได้แต่ก่อนหน้าที่พี่จะทำน้ำหยดนะพี่ต้อง specific แล้วว่าโอเคบ้านคุณจะต้องมีคนแก่อยู่บ้านนะคะต้องรดน้ำตอนบ่ายสองเพราะเราผลิตวัสดุเราให้อมน้ำได้แค่นั้นเองแล้วที่สำคัญก็คือหาแสงให้เขาอยู่เพราะว่าบ้านกรุงเทพเดี๋ยวนี้แสงมันก็น้อยเนาะยิ่งถ้าคุณอยู่คอนโดแสงหลังระเบียงหลังนี่คุณต้องดูเลยว่าคุณอยู่ทิศไหนอย่างสมมติตอบพี่มาว่าที่บ้านเฟื่องฟ้าสวยมากเลยค่ะพี่รู้แล้วโอ้โหแดดบ้านนี้จัดระเบิดไม่รดน้ำเราก็ประมาณการได้หรือถ้าคุณเซียนขนาดว่าโอ้โหกล้วยไม้ออกดอกกุหลาบออกดอกพี่ก็ผ่าน พี่ว่าตอนนี้มันขึ้นพีคแล้วนะมันน่าจะแบบเสมอตัวแล้วก็ลงไงแต่เดิมนับตั้งแต่นู้นปีพี่เกิดพร้อมสวนหลวงรเก้าอันนั้นมีพี่เป็นเจ้าต้นๆมีคนทำไม่กี่รายตอนนี้แบบแพร่กระจายไปทั่ว <laughs> ภูเรือเต็มไม่รู้กี่ดอยต่อกี่ดอยเชียงใหม่ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เขาจะผลิตง่ายกว่าแต่ตลาดใหญ่คือกรุงเทพเราอยู่นครนายกอากาศเราเท่ากับกรุงเทพต้นไม้เราไม่ช็อกเลยและแถมเราเลี้ยงมาแบบโหดๆเราเลี้ยงลำบากเราเลี้ยงมาแบบแกร่งๆเลี้ยงมาที่อุณหภูมิสูงๆเขาไปเจออากาศเย็นเขาสบายสวยขึ้นสวยขึ้น ตอนนั้นแบบประสาทกินมากนะเนาะติดหนึ่งคนนี่เป็นข่าวทุกคนไทม์ไลน์ออกยิบเขาก็ออกประกาศปิดตลาดต้นไม้บางใหญ่บางบัวทองตลอดถนนบอกวันนี้บ่ายพรุ่งนี้ปิดเลยแล้วพอทุกคนหายช็อกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ปั๊บทุกคนอยู่บ้านอยู่ไปอยู่มาเบื่อทุกคนจัดสวนที่บ้านตลาดต้นไม้คลองสิบห้าไม่ปิดตลาดบางที่ไม่ปิดที่อยู่โล่งๆยอดพุ่งกระฉานแล้วทุกคนไม่ผลิตนึกออกไหมเพราะมันช็อกก็ของก็ขาดก็เลยขายดีพอดีพอปีโควิดมันพลิกกลับมาปุ๊บภายในสามเดือนห้าเดือนผู้ผลิตก็โหมผลิตขึ้นถูกไหมเพราะของไม่พอขายพอโหมผลิตเพิ่มมันก็เพิ่มปริมาณเยอะพอเพิ่มปริมาณเยอะมันก็ขายอืดกันแล้วไงตอนนี้ก็จะเริ่มน่าจะมีการตัดราคงราคาอะไรกันแล้วนะตอนนี้เราก็แพงสุดในตลาดอยู่แล้วถ้าเราสามารถคุมต้นทุนการผลิตได้นะเราคอยให้คนอื่นตีบี้ขึ้นมาราคาเท่ากันแต่คุณภาพเขาน้อยกว่าเราเราก็มีโอกาสการขายได้มากกว่าแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะคุมอยู่เปล่าต้นทุนเราต้องคุมด้านประสิทธิภาพเพราะต้นทุนที่เยอะที่สุดคือค่าแรงคนทุกๆวิกฤตทุกๆปัญหาเราจะมีพัฒนาการอย่างเช่นแต่ก่อนเนี่ยพี่ก็ไม่ซื้อรถเลยพี่ก็ใช้ตุ๊กตุ๊กขนมาจากจตุจักรมาที่หน้าร้านเราก็ต้องคิดอ่านอยากมีรถขนของเราเองไม่ต้องมาคอยงองแงไม่ต้องมาแย่งรถกันด้วยในเวลาเดียวๆกันเหมือนแบบแย่งกันโบกแท็กซี่อ่ะ ต้องพูดตามตรงไม่ใช่ว่าทำไมพี่เลือกนิสสันพี่มีเงินพอแค่ซื้อนิสสันคุณกำลังตั้งตัวคุณก็มีสตางค์อยู่เท่านี้คุณก็ได้สินค้าที่คุณใช้งานได้แต่พอเราลองใช้มาเอ้าเฮ้ยมันก็ดีเหมือนกันเวลามันออกตัวมันดีกว่ากำลังมันดีกว่าเพราะเราก็ทุกหนักนิสสันให้เยอะสุดอย่างกล้องหลังก็ให้ก่อนคนอื่นเลยไม่งอแงคาดหวังได้เพราะเราเป็นคนสร้างตัวเรามีรถคันเดียวนะถึงเวลาส่งคุณต้องส่งเออไม่พาเราไปตายกลางดึกกลางดื่นนี่ก็ประทับใจแล้วไม่งอแงไม่มีเงินแบบค่าซ่อมบำรุงจุกจิกให้เราตอนนั้นเราก็ไม่ได้มีสตางค์ถูกไหมเราเพิ่งสร้างเนื้อสร้างตัวก็คือมันคาดหวังได้พึ่งพาได้